ฮือจ้าโอ้โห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 มันจะเร็วอะไรขนาดนี้เนี่ย โย เราทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มี mod มารีวิวกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มี mod ที่ชื่อว่า Grappling Hook Mod นั่นเอง ซึ่ง mod นี้ก็จะเพิ่มอุปกรณ์ให้คุณสามารถ hook แล้วก็เกี่ยวแล้วก็เดินทางไปตามสายกลาง เออที่จริงมันก็เป็นสายเหมือนกันนะครับ ก็คือไอ้ mod นี้เนี่ยก็คือคุณจะได้อุปกรณ์เป็นพวก hook พวกนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้คุณก็สามารถใช้ได้ทุกอันเลยจริงๆนะครับยกเว้นอันนี้ที่ออกเป็นแนว passive ไปหน่อยนะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าว่าไอตัวของ hook เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะขออนุญาตเริ่มจากตัวของที่มันเป็นออกแนว passive หน่อยนะครับ ก็คือ Long Fall Boots นั่นเองนะครับ ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆสั้นๆ ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือรองเท้าเฉยๆนะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็ไม่ยากเลยครับ แค่คุณต้องมี Diamond Boot อันหนึ่งกับวูอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยก็คุ้มอยู่นะครับ ก็คือคุณจะได้บวก3 Armor แล้วก็บวก2 Armor Toughness แล้วก็อันนี้เนี่ยมาจาก Grappling Hook Mod นะครับ ซึ่งอันนี้ข้อดีของมันนะครับ คือดีผมว่าดีสุดๆ คุ้มราคามากๆ ก็คือมันจะ cancel fall damage หรือให้เรียกว่าง่ายๆก็คือมันจะตกแล้วไม่เสียเลือดนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองสินค้ากันหน่อยนิดนึงครับ โอเคมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะกระโดดจากต้นไม้อันนี้ลงมาเลยมา แล้วก็ game mode 0ก่อนครับ game mode 0นะครับ มาทดลองสินค้าอี ไม่เจ็บเลยสักนิด เห็นไหมครับ บัตรสั่งซื้อได้ครับเบอร์ 0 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 นะครับมาเป็นแบบ เบอร์สมั่วซั่วเลย โอเคครับ มา แล้วก็อันต่อไปที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาในตัวเกมนะครับ โอเค มา อย่างแรกที่ผมจะพูดก็คือ grappling hook แบบธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแค่ grappling hook ก็มีฟังก์ชันเยอะแล้ว โดยคุณต้องใช้ lead กับตัวของ Iron Pickaxe ในการสร้าง grappling hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาได้สร้างแบบบอกว่าไอแต่ละอันเนี่ยมันสามารถยังไงเดียมันสามารถใช้ยังไงได้บ้างอันนี้เขาได้ list ไว้ในตัวของตัวเกมแล้วนะ ซึ่งอันนี้ผมก็มองว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับในการสร้าง mod แล้วก็มีแบบพวก list แบบนี้นะครับ มันดูแบบง่ายดีนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมบอกวิธีการ craft ทีละอันก่อนเลยดีกว่านะครับ ต่อไปก็คือ Motorized Grappling Hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยโดยที่คุณต้องใช้ Grappling Hook 1 อันกับตัวของ Piston ในการสร้าง Motorized Grappling Hook นะครับ อันที่ 3 ก็คือ Ender Grappling Hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คุณสามารถสร้างได้โดยใช้ Grappling Hook อันหนึ่งกับ Ender Staff นะครับ แล้วถามว่า Ender Staff มัน craft ยังไงอะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็คือใช้ Ender Pearl กับ Piston อันหนึ่งในการสร้าง Ender Staff นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Magnetic Grappling Hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะใช้ Grappling Hook กับตัวของ Magnetic Force Field ซึ่งอันนี้ตัวอันนี้เนี่ยก็สามารถ craft ได้โดยใช้แค่ Compass กับ Iron Ingot อีก 4 อันในการสร้างตัวของ Magnetic Force Field แล้วก็สามารถเอาไปใส่เข้ากับ Magnetic Grappling Hook ได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ Dual Motorized Grappling Hook โอ้โห ชื่อมาซะหรูไฮโซกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการ craft ก็ basic basic ครับ ก็คือใช้ตัวของ Motorized Grappling Hook 2 อันในการสร้าง Duo นะครับ ก็คือเอาง่ายๆถือเป็นแบบเป็นอันแบบคู่กันนะครับ นี่อันนี้ถึงแม้ไอตัวแอนิเมชันมันจะเหมือนถือแค่อันเดียวก็ตามนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมค่อยๆรีวิวเรียงตัวกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกเนี่ย Grappling Hook เนี่ยก็ตามชื่อนะครับ ก็คือมันสามารถเหวี่ยงแล้วก็เกี่ยวได้ปุ๊บแบบนี้นะครับ แต่อาจจะสังเกตได้ว่าตัวผมเนี่ย ถ้าเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ มันจะไม่สามารถเดินไปได้นะ เพราะว่ามันติดเหมือนว่าแบบเราตึงเชือกไว้ครับ แบบถ้าเราเดินไปใกล้ๆก็เชือกก็หย่อนแต่ถ้าเดินไปไกลๆเชือกมันก็ตึงแล้วก็เราไม่สามารถเดินไปได้เห็นไหมครับนี่ อันนี้ผมพยายามเดินกลับไปเอ้ยโอเคเมื่อกี้ผม cancel ไปละอ่ะกดเอาใหม่ครับนี่เห็นไหมครับมันจะดูแบบออกแนวตึงๆนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะมีลูกเล่นครับ ถ้าแบบตึงตึงอย่างเดียวแล้วแบบแล้วไงก็แค่ตึงนะครับ มันสามารถดึงตัวเองขึ้นไปด้วยครับ ก็อันนี้เนี่ยให้เรากด Shift แล้วก็กด W นะครับนี่มันก็จะดึงตัวเองขึ้นไปครับมีดนะครับ แล้วถามว่าเอ้ยแล้วดึงขึ้นได้มันจะลงได้ไงคำถามนี้ครับ วิธีการก็คือให้เรากด Shift เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม Shift แล้วก็กดตัว S นะครับนี่มันก็จะค่อยทยอยเอาตัวลงไปนะครับ แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งครับก็คือเราสามารถเหวี่ยงได้ด้วยครับเหวี่ยงตัวเองได้ครับนี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมแค่กด WASD ทั่วไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดบินอะไรนะ แล้วก็ถ้าเราแบบอยากลองจ้ำแบบระหว่างไอเหวี่ยงตอนเหวี่ยงครับ มาผมจะลองทำแบบ motion ทั่วไปก่อนนะครับ นี่ อันนี้แล้วก็ขึ้นไปนิดนึงครับ นี่ เดี๋ยวผมขึ้นมานิดนึงโอเคครับ ถ้าผมกด S W เฉยๆครับ มันก็จะเหมือนแบบอยากจะเหวี่ยงไปข้างหน้าแรงๆ แล้วก็กด Space Bar ทีนึงครับ นี่มันก็จะเหมือนเหวี่ยงปุ๊บออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล่นๆนะสามารถลองเอาไปใช้กันได้นั่นเองนะครับ ส่วนก็มีอันนี้ด้วยครับ มีปุ่มแบบ cancel การอันนี้นะครับ นี่สวิงครับ ก็แค่กด shift ครับ มันก็จะค่อยๆทยอย อุ้ยเมื่อกี้โอ้โหกระแทกซะผมเจ็บเลยมาขึ้นไปนิดนึงนะครับ คือถ้ากด shift เนี่ยมันจะแบบค่อยๆทยอยแบบให้ตัวของแรงเหวี่ยงเนี่ยมันน้อยลงไปนั่นเองจนหยุดนะครับ โอเค มาอันต่อไปนะครับก็คือ Motorized Grappling Hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลักการค่อนข้างง่ายมากครับ ก็คืออันนี้แค่กดมาขวาแล้วมันก็จะดึงตัวเราไปเลยครับ นี่อันนี้เห็นไหมครับ แล้วอันนี้ผมกดไอ้ดึงแบบลากตัวออกมาไม่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่เขาเขียนไว้ครับ ก็คือ space เพื่อปลดออกนะครับ หรือว่าผมจะ hook ไว้ก่อนแบบนี้อุ้ยเดี๋ยวจะ hook แบบด้านนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่ะผม hook ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันต่อไปก็คือ right click again เพื่อปล่อยนะครับ หรือว่าจะกด 2 ครั้ง อันนี้คือเทคนิคกด 2 ครั้งของเขานะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บนะครับ เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่ามันแค่กระชากชั่วคราว หรือว่าบางทีผมแบบลงมาเอ้ยกำลังจะตกก็กดกระชากใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับก็คือ Ender Grappling Hook นะครับ ซึ่งอันนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือคุณสามารถกดเมาส์ซ้ายเพื่อพุ่งตัวเองไปข้างหน้าได้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมแค่กดเมาส์ซ้ายครับ นี่แบบกดตีปุ๊บนะครับ แล้วก็มาผมจะพุ่งไปตรงนู้นนิดนึงครับ แต่ว่าคุณไม่สามารถพุ่งกลาง mid air ได้นะครับ คุณต้องพุ่งในขณะที่คุณแตะพื้นไปแล้วปะแบบนี้ แล้วก็พุ่งนั่นเองนะครับ ถ้าแบบผมอยู่บนกลางอากาศเนี่ยผมกดพุ่งไม่ได้นะครับยกเว้นผมจะไปแตะตัวของพื้นนั่นเองนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมกลับไปที่ก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้พวกตัวของลูกเล่นอันนี้เนี่ยก็ แบบคล้ายๆไอตัวของไอ้นี่นะครับ ตัวของ grappling hook อันแรกโอ๊ย <laughs> จริงๆตึงค้างนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แค่เรา hook ไปใช่ไหมครับ แล้วก็มีไอ Shift W ปกตินะครับ Shift S ปกติเลย แล้วก็กระโดดแบบนี้ได้ปกตินะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปลดตัวแบบสลายตัวแบบอะไรเขาเรียกอะไรแบบถอยตัวออกไปได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวของไอ Ender Grappling Hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตามที่เขาได้เขียนไว้เลยครับ ก็คือเราสามารถใช้เนี่ยไอตัวของ Ender Hook เนี่ยอ่ะผมจะ hook ไปแล้วก็ตรึงตัวเองไปก็ได้นะครับหรือว่าผมจะตรึงให้ไปใกล้ๆ แล้วก็เหวี่ยงไปอีกอันนึง แล้วก็เหวี่ยงไปอันนี้แบบนี้นะครับ คือบางทีถ้าใครต้องการความเร็วผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก่อนไปอันต่อไปครับ ผม hook แบบนี้ hook แบบนี้ใช่ไหมพอแบบกดเมาส์ซ้ายมันก็จะพุ่งไปตามไอ้ทางที่เราเล็งใช่ไหมอันนี้ผมก็จะค่อยๆ hook สมมติผมอยากแบบว่าไปเร็วๆนะครับ นี่ตรงนี้ด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ผม hook ให้มันตึงออกมาก่อนนะครับนี่ตึงตรงนี้กดฟึบอันนี้ shift แล้วก็มาตรงเอ้ยไม่ใช่ shift ดิกดมาขวาแล้วก็มาตรงนี้นะเป็นเทคนิคที่แบบเออโอเคผมว่าโอเค แต่ว่าต้องพึ่งพากันฝึกฝนหน่อยนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็คือ magnetic grappling hook นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากพวกนิดหนึ่งนะครับ โดยที่อันนี้เนี่ยการที่คุณ hook ไปแล้วปุ๊บ คุณก็จะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบต้านทานไม่ให้คุณเดินเข้าไปในจุดๆนั้นได้นะครับ คืออันนี้เนี่ยผมอันนี้คือผมปล่อยแบบปล่อยทุกอย่างเลยนะครับ ผมพูดอย่างเดียวตอนนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวผมเนี่ยมันเหมือนว่าแบบพยายามไม่ให้ว่ามันไปเข้าไปใกล้ๆตรงนี้นะเดี๋ยวผมกด Shift W เข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับ นี่กด Shift W O O O เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมมันจะเหมือนว่าอารมณ์ว่าเราอยู่ได้แค่บริเวณแบบนี้ตรงนี้ แต่ว่าผมเข้าไม่สามารถเข้าไปที่ตรงอันนี้ได้เลย เห็นไหมครับ นี่ มันจะพยายามต้านทานผมไปเรื่อยๆ อันนี้ผมปล่อยคีย์บอร์ดเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาจับคีย์บอร์ดไปละนะซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะมีตัวฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ นี่ไอ้พวก right click ปกติ แล้วก็อันนี้ไม่มี left click นะครับ อันนี้คือ right click แล้วก็มันก็จะดูดไป แล้วก็กด shift ได้นะครับ เพื่อดึงตัวเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพวก shift W shift S shift left click อะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่เรียบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนไอตัวของ shift บวก left shift บวก left click เนี่ย อันนี้ check repel force อันนี้คือมันเปลี่ยนแบบแรงได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือแบบอย่างเช่นอ่ะผมปิดเป็น off เลยนะครับนะอันนี้ผมปิดแรงต้านไอ repel ไปเลยอ่ะผมปิดแรงต้าน โอเค ผมปิดแรงต้าน ผมเดินเข้าไปได้ แต่ถ้าผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น strong ครับ นี่ เปลี่ยนเป็น strong ทีผมก็ไปมากระเด็นแรงกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็สามารถลองแบบยังไง ลองไปเล่นดูกันได้นะครับสำหรับตัวของอันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Dual Motorized Grappling Hook นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า cursor ของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไป ผมมีตั้ง3 cursor แล้วถามว่ามีทำไมไปเยอะแยะนะครับ โอเคคำถามนี้ดีมากครับ ก็คือมันสามารถ hook ได้ 2 ทิศทางก็คือฝั่งซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดแบบนี้นั่นเอง นะครับแล้วก็จะมีเป้าตรงกลางเนี่ยครับอันนี้เนี่ยให้เป็นเป้าเล็งนะครับในการหมุนทิศทางนะเดี๋ยวผมเอาใหม่ดีกว่าเป็นการ control ทิศทางนะครับอ้อแล้วก็ถ้าสมมติคุณกด shift ปุ๊บนะครับไอตัวของ cursor เนี่ยมันก็จะหดลงแล้วก็ในตัวของการยิงเนี่ยก็จะหดลงตามไปด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็แล้วแต่สถานการณ์เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือแล้วแต่สถานการณ์ว่าคุณจะใช้แบบเล็กหรือว่าแบบใหญ่หรือว่าใช้แค่อันเดียวก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองแบบ2อันแล้วก็ผมจะหักเมาส์ให้ไปทิศทางอื่นนะเพื่อแสดงว่าตัวของตรงกลางเนี่ยมันเป็นใช้วิธีการ control ยังไงซึ่งอันนี้ผมจะไม่จับคีย์บอร์ดนะครับไม่จับเลย กดปุ๊บแล้วก็หันหักเมาส์ขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับนี่จะสังเกตนะครับว่า มันจะไปทางทิศทางที่ผมหันเมาส์ไปนะครับไม่ใช่ว่าเพราะผมกดคีย์บอร์ดหรืออะไรเพราะผมตอนนี้ผมปล่อยคีย์บอร์ดเต็มตัวเลยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถอันนี้ด้วยครับอย่าลืมนะครับอันนี้สามารถปรับ speed ได้ด้วยนั่นเองนี่เดี๋ยวผมไปห่างๆนิดนึงครับไปห่างๆอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับ speed นิดนึง left shift บวกคลิกนะครับเพื่อที่จะเป็น slow mode หรือ fast mode ก็ได้นะครับถ้าเป็น slow mode เนี่ยก็จะช้าๆนะครับนี่แบบช้าๆไป นะครับแต่ว่าถ้าเป็น fast mode เมื่อไหร่นะครับ เร็วทะลุนรกกันเลยทีเดียวนะครับ มาแรงแรงพอสมควรเลยนะครับซึ่งไอผลของการกด shift กับไม่กด shift เนี่ยคือถึงแม้จะเป็น slow mode หรือ fast mode มันความเร็วเท่าแบบเอ้ยไม่ใช่ความเร็วเท่ากันเนี่ยคือความเร็วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามไอ้นี่ครับส่วนอันนี้แค่เปลี่ยนแค่แบบเหมือนยิงกว้างกับยิงไม่กว้างแค่นั้นเอง นะครับมีแค่2อย่างนี้ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพราะที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบเทคนิคทั่วไปที่เขาได้เขียนเอาไว้นะครับกด space bar เพื่อ release แบบเดิมได้เป๊ะๆเลยนะครับแบบสคริปต์เดิมเลยนะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายครับก็คือถามว่าอันนี้มี durability ไหมครับก็คือมีนะครับนี่แต่ละอันก็จะมี durability ของมันอย่างอันนี้เนี่ยก็ใช้ได้ถึง500 ครั้งกันเลยทีเดียวอันนี้ก็สามารถใช้ได้ถึง500 เหมือนกันนะครับแล้วถ้าถามว่าอันนี้ครับอันนี้ก็500อันนี้ก็500แล้วอันสุดท้ายถ้าคิดว่ามันอยู่ที่ 1,000 หรือไม่เรามาดูกันครับ สุดท้ายแล้วนะครับอันสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็นอันเดียวที่ไม่มี durability นะครับนี่ นะครับคือใช้ได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับอาจจะมีคนคิดว่ามันได้1,000แบบนี้ที่จริงไม่ใช่นะครับมันใช้ได้ไม่จำกัดแล้วก็รวมถึง Ender Staff ด้วยนะครับที่คุณสามารถใช้กระโดดได้แบบค่อนข้างอิสระมากเลยนะครับนี่อันนี้ก็คือเอาง่ายๆคือมันเหมือนอันนี้มากเลยครับไอตัวของ Ender Grappling Hook นะครับแค่อันนี้เนี่ยอันนี้ต้องคุณก็ต้องกดเป็นเมาส์ซ้ายนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณให้กดเป็นเมาส์ขวาได้นั่นเองนะครับนี่ผมก็โดดเป็นหย่องๆเป็นแบบวินสตันกันเลยทีเดียวเวลามาใช้ skill นะครับโอเคนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Ender Staff อันสุดท้ายที่อันนี้จะเป็นแบบนอกเหนือจาก hook นะครับอันนี้แค่เป็นแค่ส่วนผสมสำหรับตัวของ Ender Grappling Hook เท่านั้น แล้วก็อย่างสุดท้ายสุดนะครับก็คือ Magnetic Force Field นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีลูกเล่นของอุ้ยแต่ตกน้ำเฉยเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีลูกเล่นของมันเหมือนกันนะครับโดยที่คุณกดมาขวาเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมครับผมก็จะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้บินนะครับ อันนี้ผมเป็น game mode 0ด้วยซ้ำนะครับเพราะผมก็บินไม่ได้อยู่แล้วถ้า game mode 0นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเหมือนผมกำลังเด้งไปเด้งมานะครับอันนี้ผมกด W ค้างไว้ถ้าผมปล่อย W เฉยๆนะครับนี่ตัวผมก็จะเด้งไปเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ พูดไงเดียเหมือนว่าสร้างแบบไอตัวของแรงโน้มถ่วงของตัวเอง ถ้าผมกด shift นะครับ มันก็จะค่อยๆชะลอลงแบบนี้ แต่ถ้าผมกด W กลับไปใหม่เมื่อไหร่เนี่ยครับบินกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Magnetic Force Field นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็กด WASD ก็คุมได้เหมือนกันนะครับ มาผมปิดก่อนดีกว่า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าอยากเห็น mod อะไรเป็น mod ต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น mod เก่าๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคนผลิต mod เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มไม่เห็น mod ออกมาแล้ว นะครับ แบบนานๆทีเริ่มเห็นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ